เมื่อมีอาการท้องเสียต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับก็จะพบว่ามีผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสีย อาหารเป็นพิษเนี่ยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมส่วนมากเนี่ยต้องบอกก่อนว่าท้องเสียส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นจากการติดเชื้อนะครับที่ปนเปื้อนมากับอาหารที่รับประทานเข้าไปนะข้อสำคัญนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนไข้หลายท่านเนี่ยหายเองได้โดยที่ไม่ต้องรับประทานยาฆ่าเชื้อแต่บางรายที่มีอาการไข้สูงหรือว่าถ่ายเหลวปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อพิจารณาดูข้อบ่งชี้ของการให้ยาฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งแรกที่ควรทำเลยนะครับก็คือแนะนำว่าให้หยิบเกลือแร่มาทานก่อนเป็นอย่างแรกเลยเพื่อชดเชยสารน้ำที่เสียไปนะครับเพราะในรายที่ท้องเสียปริมาณมากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดสารน้ำรุนแรงหรือว่ามีค่าไตขึ้นได้นะครับนอกจากนี้นะครับพยายามล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วก็งดนมโยเกิร์ตชีสผลิตภัณฑ์จากนมไปก่อนเพราะว่าช่วงที่ท้องเสียเนี่ยการย่อยนมของร่างกายจะไม่ค่อยดีการทานนมหรือว่าผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยจะทำให้ท้องเสียได้ง่ายมากขึ้นนะครับรวมไปถึงพวกเครื่องดื่มคาเฟอีนนะครับจะกระตุ้นการถ่ายได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าในรายที่ท้องเสียยังไม่หยุดให้งดกลุ่มเครื่องดื่มคาเฟอีนไปก่อนในรายที่อาการเป็นมากเนี่ยแนะนำว่าให้มาพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยและรักษาต่อไป